ให้รวยๆเฮง
ขาไปยางหลาย
รางวัลที่
ขาไปแล้ว
เอาไปดี เยี่ยมยังมาได้บ่
เปิดเลยเปิดตังค์เลย
เอาตาจับ
เดี๋ยวให้เอาหมดก่อน
เอาน้ำแข็งมาใส่บ่กะซั่นเนาะ
เอามาพี่ไม่ใช่เตี้ย โอ้มาใส่หมดเอา กินหลายหมดที่ เออมือหาเอาละได้บ่ใหม่มันใหม่ สั่นการ
คนไปยืนบังเสียงมันเจีย
บ่เป็นหยังค่ะ
ลูกเต่าลูกหลานเมื่อบ้านเมื่อเมืองน่ะได้มาเลี้ยงบ้านเนาะเดือน3ออกใหม่หาคำเดือน3ตรงกับวันพุธ อยู่สันวันดีตามประเพณีโบราณพ่อแม่ผ้าเห็ดผ้าถ้ำมากกับมาเลี้ยงบ้านเดือน3เลี้ยงมีเลี้ยงเจี้ยงเขาว่ามื้อนี้อยู่เย็นเป็นสุข ให้เห็ดหน้าแล้วเรียบร้อยก็มาเลี้ยงบ้านเลี้ยงเมือง
เป็นคำเจ้าพ่อ ละคำให้มา
ซึ่งเป็นผู้บ้านผู้เมืองของชาวบ้านที่เคารพสักการะบูชาและมาบอกมากล่าวให้รับหูรับทราบว่าลูกเต่าลูกหลานได้พร้อมเพียงเฮียงนาเมื่อบ้านเมื่อเมืองนำสิ่งของเครื่อง
เหล่าให้ไก่ตู้ซึ่งข้าวหวาน
สักการะบูชาต่างๆล่ะมาถวายให้ ทั้งดอกไม้ธูปเทียนหมากคู่บุรีเหล่ายาป้าปิ้งไก่กลุ่มไก่โจรหมู่นี่ละ นำมาถวาย หลานไปทำงานทำการอยู่ไส ไปนำกลุ่มนำเรียนนำปกปักรักษาให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขให้เขาร่ำเขารวยหาเงินหาทอง
คนก็ให้ตกตามฤดูกาลเด้อ
หมาน
มีแต่สูงมีแต่ลาบเด้อ
หลายตกตามฤดูกาล
ต่อกันออกไป
เอาออกไป
อันนี้มันยังไปนั่นใหญ่ อาบ้านนี้ ใจซิวเตี้ย
จ้า ยายอิ๋วเนี่ยเขาเจ็บป่ะยาย
สวนพี่สาก
โอ้ไข่งาม นี่เลย
จัก เลยนี่
หมานแม่นบ่นี่เห็นหน้า
ต้นนี้หัก
อุ้ย
ต้นนี้สวยสวย
สวยเขารุ่นเราเป็นบ่นี่
เขารุ่นเราแล้วนี่คนจะได้นั่งกินนี่แท้
นั่งกิน
2567 ปฏิ16พักกันเอาเด้อหล่าเด้อว่าโอ้ยจะแม่นงามมากเลยบาทนี้เราว่า
มายังเห็นยัง
แล้ว
เห็นเลยเป็นบ่
เห็นสามแล้วเห็นสามแล้ว
สามมาเลยเป็นบ่
สุดให้มันสุดก็จะไปทาย
สามครับมาแล้วครับสามสามสามแล้วพอเพิ่นให้มาสามแล้วครับตัวหนึ่ง
โอ้ย
สวยเด้อครับเด้อของแม่พี่น้อง
โอ้ยสวยสวยสงสัยจะเป็นเลขอะไร
บ่หกกับเก้าแล้วเอา จะเป็นเลขเก้าแล้วครับ
อย่าเพิ่งเดาไปเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวกลับมานั่น
ปีนี้เนาะแม่ก็ประมาณนี้จักหน่อย
เดี๋ยวเหลียวกันสิเอาขึ้นก็แตกมานี่ศูนย์โอ้ยเหล็กยางงามเหล็กยางงามโอ้ยงามงาม
390ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
390เราไปละดิจะเพิ่งไปขวดนึงนี่ดิจะเป็นละ
390ครับโอ้ย
เอาไปขวดนึงละแล้ว
แม่เราให้มา
โอ้ยสิละนี่ เป็นหมาเป็นยา มันโลมมันโลม
เลขงามบ่เจ้าว่า
งามงามแล้วเนาะงามงามสุดยอดเลย
สุดยอด
ใจบ่มี